Kiss me under the Paris twilight. Kiss me I was the moonlight floor. Kiss me under the Paris twilight. So kiss me. ฉันไม่รู้ว่าเล่นเกมอะไรดี ก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้ มันเล่นยังไงช่วยบอกที บอกฉันที เอาเกมนี้ก็ได้แหละ เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FEARS TO FATHOM เวอร์ชันนี้ที่เล่นเป็นเวอร์ชันใน Roblox นะคะ แบบนี้คือ map Home Alone เดี๋ยวเราลองเล่นกัน ปะ ความกลัวที่จะคิดถึงตอนที่1 อยู่บ้านคนเดียว 12 กรกฎาคม ฉันไม่อยากสร้างสิ่งนี้ขึ้นเพื่อที่จะถูกเรียกว่าเรื่องนิยาย ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน ขอโทษที่ฉันขาดทักษะในการเล่าเรื่องที่ดี มันเริ่มขึ้นที่กลางฤดูร้อน พ่อแม่ของฉันออกเดินทางไปทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งหมายความว่าฉันจะต้องอยู่บ้านคนเดียว ฉันรู้สึกว่าฉันถูกรบกวนในเวลานอนอย่างแท้จริง และฉันก็ได้ตื่นขึ้นมา ฉันตื่นขึ้นมาในเวลา 2 ทุ่ม อุ๊ยอ๋อ มันกำลังโหลดแมปอยู่ ตกใจหมด เปิดอะไรไม่ได้เลย เหมือนเมาส์จะเร็วไปแป๊บหนึ่ง โอ้ my gosh โอ้ย เอาไงดี ต้องได้แล้วนะ จังหวะเนี้ย ฉันแบบไปหาแผ่นรองเมาส์มาเลยนะ ปกติฉันไม่ใช้นะ โอเค ไป เริ่ม วิมีรถด้วย กดอวกาศเพื่อลุกขึ้น What is อวกาศ ฉันยังทำการบ้านตอนนี้ไม่ได้ ฉันหิวมาก What is อวกาศ Space อ๋อ โอเค กด Space โอเค อย่าสรรหาแปลไทยเด้อ กด M เพื่ออ่านข้อความ แม่ เรามาเจือกกันก่อน เดี๋ยวก่อน พวกพ่อกับแม่จะกลับมาเมื่อไหร่ พ่อกับแม่จะกลับมาวันจันทร์จ้ะ แม่ไม่ได้บอกหรอเมื่อวาน เยี่ยมไปเลย นอนหลับให้ตรงต่อเวลานะลูก คุณแม่ต้องให้ Xbox ผมด้วยนะ หมายถึงว่าถ้าแม่ได้รับส่วนลดน่ะ What the fuck ฉันขอเชิญช่างก่ออิฐและโจ ใครคือช่างก่ออิฐ <laughs> ฉันขอเชิญช่างก่ออิฐและโจมานอนค้างที่บ้านได้ไหม แน่นอน ถ้าต้องการอะไรโทรมาบอกนะ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าประตูได้ล็อกไหม ดูแลตัวเองนะลูก ครับแม่ พ่อกับแม่อาจจะกลับมาในวันอาทิตย์ ผมคิดว่าผมจะขึ้นไปหลับสักแป๊บหนึ่ง แล้วพวกเราก็อาจจะสั่งพิซซ่ากัน ไม่ต้องสั่งเลยลูก แม่ทำลาซานญ่าไว้ ดูในตู้เย็น เจ๋งเลยแม่ เมสัน อ๋อ คนนี้คือเมสันใช่ไหมช่างก่ออิฐ เมสันบอกว่า โอโยเยเอ โย คุณจะมาที่เจสสิก้า What เมสันนายจะมาที่บ้านฉันพรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่ ได้ยินว่าโจก็จะมาด้วย เกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้คุณไม่เห็น อ๋อ เจสสิก้าก็คือ โอเค เจสสิก้าคือบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง เมสันกับเจสสิก้าจะมาวันพรุ่งนี้ใช่ไหม ฉันได้ยินว่าโจก็จะมาด้วย ฉันไม่แน่ใจนะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนายไม่เห็นเจสสิก้าเหรอ ไม่ ฉันไม่เห็น มันเหมือนกับว่าฉันไม่ค่อยได้ดูแลเธอเท่าไหร่ แหมไม่ต้องห่วงหรอกน่า พ่อแม่ของฉันจะออกไปทำงานคืนนี้ พวกเรามาเล่นมาริโอคาร์ทกันได้ใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะบอกนายนะ โอเค โทรหาโจด้วย เฮ้ยเพื่อน ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถที่จะไปบ้านนายได้ว่ะ ทำไมทำงั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย กด C เพื่อคลาน คลานทำไม อ๋อ มันคือการย่อง โอเค เข้าใจละ นี่คือห้องของคุณพ่อกับคุณแม่ โอเค ทำไมมันมืดจังวะ เราต้องไปกินลาซานญ่าในตู้เย็น ลาซานญ่า อันนี้หรือเปล่า ลาซานญ่า เราต้องอบ ระเบิดปะวะ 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 ระเบิดปะวะเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง เราก็จะไปกินอาหารพร้อมกับนั่งดูทีวี ทีวีอยู่ตรงนี้ นั่งตรงกลางเลย เฮ้ ฉันต้องลุกขึ้นไปเปิดทีวีใช่ไหม โอเค เยี่ยมยอด นั่งกินต่อ เสียงอะไรอะ เฮ้ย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  เฮ้ยมีคนขึ้นไป เสียงอะไร ไม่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  เราต้องทำเป็นแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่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 มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราต้องกินให้เสร็จเราต้องกินให้เสร็จเร็ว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  หลังจากฉันกินอาหารเสร็จฉันก็รู้สึกง่วงนอน อุ้ยเสียงทีวีปิดเถอะ เออ เมสัน มีบางอย่างเกิดขึ้น อะไรอะเมสัน เราเอาไปทิ้ง ไม่ได้ประตูที่เปิด โอ้ my god ประตูเปิด โอ้ my god แย่ละ แย่แล้ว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 ไปขึ้นทำการบ้าน เมสัน อย่าลืมทำการบ้านเคมีด้วยนะโอเคเลยเมสัน พาเรากลับเข้าห้องกันทำการบ้านชแวบชแวบชแวบ ไม่มีใครปิดประตู โอเค อยู่ในตู้ปะวะ ไม่ไม่ไม่ เราไปทำการบ้านกัน เที่ยงคืน38 นาที ฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว เปิดไฟได้ไหม แม่ ลูกอย่าตื่นสายนะ เพราะแม่ไม่อยากได้รับข่าวจากคุณป้าพอลล่า ค่ะแม่ นอนนอนนอน ตี 1:16 นาที ฉันหิวน้ำอ่ะ My god เปิดไฟ ไม่ได้อีก มืดอ่ะ มืดเลยอ่ะ ห้องพ่อกับห้องแม่ไม่มีใครอยู่ โอเค เสียงอะไร ดื่มเสร็จแล้วอ่ะ เอาไงต่อ ต้องดื่มให้หมดขวดเลยเหรอ ยังปกติดี ไปขึ้นห้องกัน เฮ้ย เสียว แม่ อะไรอ่ะ มีคนอยู่หน้าบ้าน อะไรอยู่ที่ประตู ลูกอยู่ที่ประตูเหรอ ไม่ ไม่ได้อยู่ จริงปะ ไม่ได้อยู่ หลับเลย กดซ่อนได้ แปลกๆนะ ในเมื่อมันกดซ่อนได้เนี่ย เสียงอะไร เสียงอะไร มีใครอยู่หน้าบ้านอะ มีคนอยู่หน้าบ้าน แม่ มีคนกำลังมองผ่านทางหน้าต่าง แม่กำลังโทรหาตำรวจ ให้ซ่อนตัวอยู่ที่ห้อง อย่าตอบกลับ My God My God อ่ะปิดประตู ปิดประตู ซ่อนตัว ซ่อนตัว โอเค เปิดข้อความของแม่ไว้ จะได้อุ่นใจ อะไรอ่ะ โอ้ไม่ แม่ฮะ แม่ เอาไงดีอะ ไปดีปะวะ ไปดีปะวะ ลูกได้ยินไหม ป้าพอลล่า ป้าพอลล่ามาแล้วลูก โอเค โอเค ป้าพอลล่านะ ไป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  เราต้องรีบไปยังไงอะ